Jump off of this Jersey but you never had a Friday night like this. Keep it up, keep it up, let's raise our hands. Take a look up in the sky and I see red for the cancer, red for the wealthy, red for the drink that's mixed with suicide.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกตัวเกมเอ่อ Death ก็ Land of the Dead นะครับผมเป็นเกมแนวซอมบี้นะครับ วิธีการลงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เกมไว้ในลิ้งค์นี้ไอ้เว็บโมแชร์เดี๋ยวถ้าเราเสร็จแล้วเราทิ้งเว็บไปให้นะครับ ให้เราเดี๋ยวมันคลิกไปนะครับเอาไว้ผมตั้งไว้ดีๆนะครับ แล้วกดเบาก็ได้เปลี่ยนนะครับ ที่คุณจะติดตั้งเกมไม่บังคับนะครับ กดเบาไว้สมมติผมลงเดสก์ท็อปนะครับกดโอเค install ก็ทำการแตกไฟล์ให้นะครับคุยโอ้ยงดอีกทีนึงนะครับผมว่ามัน install เสร็จนะครับ ให้คุณคลิกขวา คลิกขวาเนี่ยก็เป็นการแตกไฟล์นะครับ ไม่มีอะไรมากครับผม มาแจกตัวเกมเฉยๆนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม